เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F d o f คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับผมปืนที่ผมจะมาจับในวันนี้ก็คือเจ้าตัว AK-47 ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นะตอนนี้นะครับและอันนี้ก็เป็นของแต่งที่ผมบิวขึ้นมาเองนะครับผมเป็นแนว SMG เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าช่องเราเนี่ย F d o f นะครับเล่นแต่แนว SMG วิ่งยิงเท่านั้นนะครับวิ่งมั่วยิงมั่วไปหมดนะครับผมก็เลยจะหาของต่างๆมาแต่งเป็น SMG ให้ได้เลยจะพยายามแต่งอย่างอื่นเป็น SMG ให้ได้เลยในวันนี้ก็ถึงตาของเจ้าตัว AK-47 ที่แต่งเป็น SMG นั่นเองนะครับก็คือจุดเปลี่ยนของมันก็คืออยู่ที่ Max นะครับ Max ที่ผมใส่ตัวนี้ก็คือ 5.45 นะครับก็เป็นตัวที่เพิ่มลั่นไวนะครับแล้วจะลด damage จาก 33 นะครับเหลือเท่าไหร่เนี่ย28หรือ25ผมไม่เห็นนะ <laughs> น่าจะเหลือ25นะผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับโอเคจะช่างมันเถอะแล้วก็ลดระยะ damage ลงมานะครับผมทำให้ ยิงในระยะไกลเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ส่งผลดีมากๆนะครับแต่ว่าใน rank ในโหมด MP เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเรื่องระยะเพราะเราไม่ได้ยิงไกลอยู่มากนะครับแล้วก็เราก็ใส่ท้ายวิ่งมาด้วยนะครับเราก็ใส่ลำกล้องปืนสำหรับวิ่งมาด้วยนะครับแล้วก็มีแค่นี้ครับ2ตัวที่ทำให้วิ่งแล้วที่เหลือก็เป็นตัวช่วยในการเล็งแล้วก็ทำให้ศัตรูเดินช้าลงนั่นเองนะครับในส่วนของ perk นะครับก็ที่ใครมีคนถามนะว่าโอ้โห เห็นบอกโกงทุกปืนอ่ะอ้าว ก็มันโกงจริงๆปะล่ะก็ดูนะครับเดี๋ยวดูได้เลยนะครับว่าเล่นแล้วมันจะโกงหรือไม่โกงนะครับโอเคครับปืน meta มันโกงก็จริงนะแบบสำหรับปืน meta นะแบบพวกปืน meta แต่ว่าปืนนอก meta โกงๆก็มีนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้ AK แบบ SMG จะโกงหรือเปล่านะแต่ว่าปืน meta มันดีกว่าอยู่แล้วครับแต่ปืนนี้ก็ อ่ะ มันโกงอ่ะมันก็โกงแหละโอเคไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม
1 hour later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโหมด Hardpoint เหมือนเดิมแล้วก็ได้เป็นด่าน Cache นั่นเองนะฮะมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะบอกว่าปืนนี้โกงอีกหรือเปล่า <laughs> แต่ถ้ามันใน BR ทุกคนยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าโกงนะครับใน BR แต่ว่าใน MP เนี่ยมันคงไม่โกงขนาดนั้นหรอกผมวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าโกงนะ <laughs> โอเควิ่งไปเลยดีกว่านะครับปาแฟดไปเลยดีกว่าชะงักไปหนึ่งทีใส่หน้าไปหนึ่งที ข้ามมาตรงนี้มีไหมไม่มีนะครับโอเคผมเข้าไปเลยแล้วกันนะมีคนยึดจุดแล้วนะครับตอนนี้เข้าจุดไปแล้วแต่ว่าเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยไปดิหนึ่งตัวหนึ่งตัวมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในจุดโอเคตายไปแล้วเพื่อนยิงไปแล้วนะฮะโอเคเปลี่ยนแม็กค่อนข้างช้าครับจากที่เห็นนะ เป็นแม็กช้ามากนะครับมันเป็น AR อยู่แล้วนะครับเราโอเคแต่ผมได้ยินเสียงว่ะผมได้ยินเสียงนี่ไงนี่ไงจะวิ่งไปไหนไงพี่อยู่ตรงนี้อ่ะ อีกตัวหนึ่งมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ รู้มากเหรอรู้มากก็ตายไปดิ นะครับ AR นะครับเปลี่ยนแม็กช้าอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนแม็กไวนะครับเหมือน SMG อะไรอย่างงี้นะฮะก็นี่คือข้อเสียของมันถ้าจะแต่งแบบนี้ โอเคจากตรงนี้เหมือนศัตรูจะเรียบร้อยไป เรียบร้อยไปเอ้ยเดี๋ยวข้างหน้าเอ้ยเคเพื่อนขอบใจโหเพื่อนช่วยนะครับเอามีดฟันไปได้ตัวเมื่อกี้แล้วเราก็ยิงช่วยเพื่อนไปอีกทีนึง โอเคเอ้ยผมเหมือนได้ยินว่ะหลังผมมาแล้วนะฮะหลังผมมาแล้วเต็มเต็มเลยโอเคเพื่อนฆ่าไปแล้วนะเพื่อนอยู่ข้างใน นี่ไงยืนเฝ้าจุดเหรอยืนเข้าจุดเหรอนี่ไอตัวนี้มาจุดใหม่ทำไมยังเอ้ย โอ้โหหลังแตกหลังแตน ไม่เป็นไรนะฮะวิ่งไปใหม่นะครับเฮ้ย ตัวนี้ตัว มันก็ยังถือว่าเป็นต้นซีซั่นนะครับตอนนี้แต่ว่าคือเขาขึ้น Legend ไปกันเยอะมากแล้วถามว่าตอนนี้แกน rank Grand ยังตึงอยู่ไหมผมพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่ได้ตึงเท่ากับตอนรี 2-3 วันแรกเอ้ยโอ้โหเห็นแล้วแต่เดินหนีไม่ทันมัวแต่พูด <laughs> นะครับบอกได้เลยว่าความตึงเนี่ยลดลงมาไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็พอเล่นได้นะครับไม่เหมือนเอ้ยข้างหน้ายังไงตายไหมตายวิ่งไปไหนล่ะครับ โอเคผมพูดไม่เคยจบตลอดอ่ะยิงตลอด <laughs> นะฮะก็ไม่ได้ตึงแต่ว่าก็พอเล่นได้ไม่น่าเกลียดนะครับไม่ได้ยิงบอทหรือไม่ได้ยิงคนที่เขากากกว่านะครับ โอเคตอนนี้ลูกซองซิ่งมา ซิ่งมามาดิครับเปิดเกาะทองมาด้วยลูกซองอย่างนี้ก็มันซิ่งจริงเว้ยแต่เราก็ยิงไปได้เป็นไง โอเค แต่ใกล้แล้วครับถ้าผมเล่นต่ออีกประมาณ5ตาแบบชนะนะผมขึ้นละ Legend แต่ผมไม่เล่นไง เอาคลิปนี้ท่านผู้ชมเสร็จผมออกเลย <laughs> ตีพุงนอนดีกว่า <laughs> โอเคข้างในครับมีคนยึดจุดแต่ว่าผมไม่เข้าเพื่อนเคลียร์ไปแล้วนะเพราะเพื่อนอยู่ข้างในเยอะข้างนอกโหไม่เอาเพื่อนบังอยู่นะครับ เล่นยากเล่นยากตอนนี้จุดเปลี่ยนไปแล้วนะฮะไปตรงนู้นนะครับฝั่งห้องนู้นผมเรียกไม่ถูกนะ <laughs> ไม่รู้จุดนะว่าเรียกว่าอะไร แต่เหมือนว่าตรงนี้จะมีคนว่ะ เฮ้ยโอ้โหเห็นแล้ว เฮ้ยเห็นได้ไงอ่ะ อ๋อมันอยู่มุมนี้นะครับมันเลยเห็นไม่เป็นไรแล้วจ่ายแบบเป็นผีสิงเสาแล้วนะเนี่ย ผีสิงเสาสงสิงใสอะไรวะ <laughs> มุกอะไรวะเนี่ยโอเคเนียนเหรอสังกะสีมันยิงไม่ทะลุใช่ไหมงั้นก็กระโดดข้ามกำแพงมาเลยโอ้โห มาดิครับข้างหน้ามีไหมไม่มายังไม่มานี่ไงขวามือตัวเดิมเลยตัวนี้เลยเปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อนมาดิครับก็มาดิครับเห็นไหมว่ามันโยกไวมันเดินไวเนี่ยแต่เปลี่ยนแม็กช้านะครับยิงก็ไวโยกก็ไวนะครับผมดูเป็นไงเหมือน SMG นี่ไงไม่ใช่ SMG ตรงไหนอะ เฮ้ยโอ้โหซอง แล้วเปลี่ยนแม็กโคตรช้า ถ้าไม่ติดเปลี่ยนแม็กนะไอ้นั่นตายแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ยืนทำอะไรตรงนี้จ๊ะยืนทำอะไรตรงนี้จ๊ะ มาดิครับเอ้ยเดี๋ยว อ๋อแล้วเมื่อกี้ผมเห็นใครยืนตรงหน้าผมวะหรือมันลวดสองแล้วไอ้นี่ ไม่เป็นไรนะเราพลาดไปนะครับมันมีแรงดีดที่ค่อนข้างจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าดีดกว่าตีนอะ ผมจะบอกไงดีว่ามันดีดกระชากนะครับมันไม่ใช่ค่อยๆขึ้นนะมันดีดกระชากในช่วงแรกนะครับยก scope ขึ้นมายิงมันจะดีดกระชากขึ้นนะครับ โอเค อาจจะเล่นยากนิดนึงในการคุมแรกๆนะแต่ชินมือก็นี่ไงนี่ไงเรียบร้อยไปดิอย่าคิดว่าเจ๋งอย่าคิดว่าเก่งอย่าคิดว่าเจ๋งอย่าคิดว่าโอ้โหเพื่อน เอาปืนไฟเผาซะขนร่วงเลย มาดิครับไอ้นี่ออกมา น้องมาลายแต่งตัวเท่นะเนี่ยเสื้อมาลายด้วยโคตรเจ๋ง ผมไม่อยากจะเล่นเก็บภารกิจมากเลยมันมีปืนไฟที่เป็นธีมของ สงกรานต์มานะครับผมตอนนี้ที่ใครยังไม่รู้นะว่ามันมีธีมสงกรานต์มานะเป็นปืนไฟ Legend นะครับมาแจกนะครับให้ทุกคนทำภารกิจผมอยากทำมากเลยแต่ว่าไม่อยากเล่นนะฮะ <laughs> เล่นแล้วเดี๋ยวมันขึ้น Legend นะผมกลัวเหลือเกินเพราะผมไม่ค่อยเล่นโหมดธรรมดาแล้วผมลง rank ตลอดนะหนีไปไหนอะหนีไปไหนอะมาดิพูดไปด้วยยิงไปด้วยได้หมดมาดิก็มาดิ อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะมาให้พี่สอยตูดเอ้ยนี่ไง มันจะรู้แล้วนะฮะว่ามันอยู่ไหนเอ้ยนี่ไงข้างหลังกระสุนผมหมดว่ะ ผมขอเปลี่ยนปืนเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ปืนอะไรวะเนี่ยผมไม่เคยเห็นด้วยโอ้โหแต่ scope ไม่ใช่กิโลนะครับตัวนี้น่าจะเป็น DH นะครับ IDR-H นะครับตัวนี้เพราะว่ามันคล้ายๆกิโลมีตัวเดียวแหละนะครับคล้ายมันทรงกระบอกคล้ายกิโลนะครับแต่ว่า scope ไม่ใช่นี่ไงล่ะเปิด UAV ไม่ใช่เขาเรียก Advanced อะไร Advanced UAV นะครับเลยทำให้เห็นศัตรูนะครับนี่ไงมันเกิดมากันเยอะแล้วนะครับผมขอสาดหน้าเลยเนี่ยโดนด่าโปรแน่เลย <laughs> อย่างเงี้ยเหมือนโปรเลยนะเห็นไหมโอ้โห Advanced UAV มันเหมือนโปรมากเลยนะครับอย่างเงี้ย นี่ถ้ามีคนแจ้งแบนผมจะโดนไหมเนี่ยนี่ไงดักหมดอ่ะดักหมดอ่ะเกิดก็ดักมาอีกตัวนึงนะครับ มันรู้นะชุดน้องมาลายมาลายเฮ้ยโอ้โหยังไงครับผมขอเปิดนี่เลยเกาะทองอะไรเนี่ยมันวิ่งอะไรของมันเอ้ยอย่าซิ่งอย่าซิ่งเห็นปะบอกแล้วนะครับมันไม่ได้ตึงมากเขาไม่ได้ยิงแม่นมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่คณามือผมหรอกมาแน่มาแน่ตัวนี้มาอีกครับ Advanced UAV มาอีกแล้วอ้อแต่จบไปแล้วนะครับผมโอ้โหจบเร็วซะเหลือเกินยังมันอยู่เลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว AK นะครับ AK-47 ที่แต่งในแนวแบบว่า SMG นะครับผมใครที่อยากจะแต่งตามนะครับแนะนำเลยนะครับมันโคตรไม่โกงอ่ะไม่พูดคำว่าโกงก็ได้เดี๋ยวโดนคนมาบ่นอีกนะว่า <laughs> แม่งโกงทุกปืนไม่โกงนะครับมันก็เล่นได้อยู่นะครับมันถือว่า เนี่ยเห็นไหมมันก็ยังผมสามารถแต่ง rank Grand จะขึ้น Legend ได้ด้วยปืนเนี้ยมันก็ไม่ยากสำหรับทุกคนแล้วนี่ขนาดแบบโทรศัพท์กระตุกกระตุกนะฮะทุกคนไม่กระตุกมันต้องดีกับผมเล่นแน่ๆครับผมมั่นใจว่าทุกคนต้องเล่นเก่งกับผมแน่นอนนะครับผมก็32 kill นะครับตายไป5นะครับถือว่าสวยเลยนะทีมตรงข้ามอาจจะไม่ได้เก่งมากมายนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมมั่นใจเลยว่าถ้าใครแต่งตามมาเล่นได้แน่นอนนะครับใครที่กำลังไต่ rank ขึ้น Legend อยู่เนี่ยอยู่ที่ rank Grand หรือ rank เจ้าตัว Grandmaster หรือ Master นะครับผมก็นึก rank ไม่ออกใครที่ยังไม่มีปืนเล่นนะครับลองอยากสนุกสนานเบื่อและปืน meta นะครับมันมีนะครับคนที่แบบไม่ชอบสาย meta ชอบแบบว่า นอก meta เลยใครที่ชอบ AK-47 นะครับบิวนี้นะครับแนะนำให้เล่นเลยนะครับมันดีมากๆเลยนะครับก็ลองเอาไปปรับไปใช้ดูเอาให้เข้ากับมือเพื่อนๆก็ได้ผมเล่นได้ทุกคนก็เล่นได้นะครับไต่ rank Grand ขึ้น Legend สบายเนี่ยผมเอาขึ้น Legend เลยก็ได้นะก็บอกเนี่ยไม่ได้อวดเก่งนะครับแต่ปืนมันดีจริงๆนะครับคือถ้าปืนไหนผมเล่นไม่ได้ก็ให้ผมเอาชิคคอมมาเล่นอย่างเงี้ยให้เอาผมเอาฟาโลมาเล่นผมเล่นไม่ได้นะครับยังไงก็ไต่ขึ้นยากนะครับแต่ถ้าปืนถ้ามันดีจริงอ่ะมันเล่นง่ายอย่างเงี้ยมันยังไงก็ขึ้นสบายนะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่อยากจะเล่นใครที่อยากจะไต่ rank ขึ้น Legend อ่ะหาปืนดีๆเล่นนะครับผมไม่ต้องฉีกมากนะครับ เอาปืนที่มันพอเล่นได้นะครับ แบบนี้ก็โอเคอยู่นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ มีอะไรอยากสอบถามผมจะทิ้งแฟนเพจไว้ให้ ใต้คลิปนี้นะครับ ไปกดดูได้เลยนะครับผมก็เป็นแฟนเพจของ F d o f นะครับ ไม่มีอะไรไม่ได้ stream หรืออะไรทั้งนั้นครับ แค่มาพูดคุยมาสอบถามเท่านั้นนะครับ ไม่ได้รับคนเข้า clan นะครับ แค่หาคนมาสอบถาม สมมุติใครอยากสอบถามก็เข้ามาได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย